สวัสดีครับ ร้านเมืองเลยโซล่าเซลล์ครับ พลังงานแสงอาทิตย์นะครับ วันนี้อยู่ที่อำเภอภูหลวงนะครับ จังหวัดเลยนะครับ ตัวนี้เป็นปั๊มหอยโข่งนะครับ 2 แรงนะครับ 1,500 วัตต์ ยี่ห้อโจไดนะครับ ท่อออก 3 นิ้วนะครับ สเปค 45 คิวต่อ 1 ชั่วโมง หรือ 45,000 ลิตรต่อ 1 ชั่วโมงนะครับ ตัวนี้เป็นท่อ 3 นิ้วกำลังเทสน้ำนะครับ ตอนนี้เวลานะครับ บ่าย 2 นะครับ 5 นาทีนะครับ ใช้แผงโมโนทั้งหมดนะครับ 4 แผ่นด้วยกันนะครับ โมโน half cell 410 วัตต์นะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูตัวปั๊มและกล่อง control กันครับผม นี่ครับเป็นแผงโมโนนะครับ half cell 410 วัตต์ ยี่ห้อลีสตาร์นะครับ ปั๊มน้ำนะครับ 1,500 วัตต์ 2 แรงนะครับ นี่ครับของโจไดนะครับ ท่อออก 3 นิ้ว max head 17 เมตรนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวดูตู้ control นะครับ ตู้เป็นตู้เบอร์ 3 นะครับ นี่ครับยี่ห้อโจไดนะครับ กันฟ้าลงให้เรียบร้อยเหมือนเดิม เก็บงานให้เรียบร้อยเหมือนเดิมครับ เทปูนฐานเสานะครับ ทั้ง 4 เสานะครับ ลูกค้าท่านใดนะครับ สนใจก็โทรมาสอบถามได้นะครับ ที่ร้านเมืองเลยโซลาร์เซลล์พลังงานแสงอาทิตย์นะครับ เบอร์โทรนะครับ 097 313 9918 ครับผม ตอนนี้ต้องการน้ำไปรดสวนผลไม้นะครับ นี่ครับบ่าย 2น้ำอย่างแรงนะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณที่รับชมรับฟังนะครับ ทางช่องทาง YouTube เพจ Facebook นะครับ และ TikTok นะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ